สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีมาที่ระยองนะคะ มาเช็คอินตรงนี้แหละค่ะ ดูตึกสูงสูงมากนะคะ ดูค่ะ โน่น ไป มาพักนอนที่นี่สักสองคืนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันค่ะ ที่นี่คือโรงแรม Hilton Garden Inn ระยองนะคะไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ มาที่โรงแรม Hilton Garden Inn ระยองนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่ถนน จากพัทยามาระยองไปจันทบุรีนะคะ หรือทางหลวงหมายเลขสามสิบหกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกับ บิ๊กซีบิ๊กซีจะอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็ด้านข้างไปตรงนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลพลาซ่านะคะ เดินเข้ามาข้างในตรงนี้เป็นล็อบบี้ เดี๋ยวไปเช็คอินกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ภายในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เราเข้ามาเขาก็จะมีโซฟาอยู่ตรงเนี้ย ด้านนอก ฝั่งนี้ อันโน้นเป็นห้องอาหารนะคะ ตรงนี้เคาน์เตอร์เช็คอิน เราได้ห้องพักเลยนะคะ คราวนี้บอกว่าได้ชั้นที่สิบเจ็ดค่ะ ขึ้นลิฟต์มานะคะ ถึงชั้นที่สิบเจ็ด เดี๋ยวดูนะคะว่าห้องพักของพวกเราห้องที่เท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ สิบเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง สิบเจ็ดศูนย์หก ไปทางซ้าย สิบเจ็ดศูนย์เจ็ด ถึง สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ ไปทางขวามือ ดูห้องพักของพวกเราไปทางซ้ายค่ะ ดูนะคะว่าเป็นห้องพักห้องที่เท่าไหร่นะคะพอเราเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ ห้องพักก็จะประมาณอย่างเงี้ย เดินเข้ามามีโซฟา ดูที่ผนังนะคะ ฝั่งด้านนี้ ดูเขาคล้ายๆเสื่อกกอะค่ะ ปูพื้นไว้ ด้านนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เป็นเตียงใหญ่ นี่ค่ะ เตียง king size แล้วก็มีทีวีจอใหญ่อยู่ตรงนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ที่แขวนเสื้อผ้าที่วางกระเป๋านะคะ คือไม่มีตู้เสื้อผ้าค่ะ จะมีที่แขวนเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นซิงค์ล้างมือล้างหน้า อุปกรณ์ของใช้ต่างๆในห้องน้ำหรือของใช้ผ้าเช็ดมือเช็ดหน้าเตรียมไว้ครบครันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ดูค่ะ ห้องน้ำเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นห้องส้วม มีผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ เห็นไหมคะ มีฝักบัวอยู่ข้างใน เปิดประตูออกมาแบบประมาณนี้นะคะ นะคะ เป็นห้องอาบน้ำ นะคะ ห้องก็ ดูดีค่ะสะอาดสะอ้านนะคะ ฝั่งนี้ด้านหัวเตียงนะคะเนี่ยหัวเตียงอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นเคาน์เตอร์มีโทรศัพท์มี โคมไฟ มีที่ให้วางของนะคะ อันนี้คือสัมภาระของพวกเราที่มานอนที่นี่สองคืนค่ะ ฝั่งนี้เป็นโต๊ะนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งอยู่สองตัวตรงนี้เป็น เคาน์เตอร์ให้วางสิ่งของแล้วก็มีซิงค์ล้างถ้วยล้างจานด้วยนะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำดื่มเป็นชากาแฟ มีตู้เซฟด้วยเห็นไหมคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ดูสิ ดูตู้เย็นค่ะ นี่ก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ตู้เย็นแล้วก็ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ ฝั่งนี้เดินมาชมวิวด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้มองลอดหน้าต่างออกไป เห็นแต่หลังคาของห้างเซ็นทรัลพลาซ่านี่นะคะ อย่างเงี้ย หลังคาแล้วก็ เดินไปด้านโน้นเป็นด้านหน้าทางเข้าห้างเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง นี่เห็นไหมคะมีคนงานกำลังทำความสะอาดสระอยู่ตรงนั้น ด้านล่างอะค่ะ นะคะมองไปไกล ถัดไปจาก เซ็นทรัลพลาซ่าก็จะเป็นแมคโครนะคะ ด้านในก็จะเป็นเมืองระยอง มีตึกสูงมีคอนโดอยู่ใกล้ๆนะคะ พอมองไปฝั่งนี้ก็เป็นวิวเมืองระยอง มองไกลไปฟากโน้นนะคะ ค่ะก็มองเห็นทะเลมองลอดหน้าต่างห้องพักด้านนี้ออกไปนะคะ ค่ะเห็นชัดเจนว่าเป็นเซ็นทรัลพลาซ่านะคะเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง นะคะก็เดินจากโรงแรมไปนิดเดียวค่ะ เขาอยู่ติดกันนี่แหละค่ะบริเวณเดียวกันทั้งหมด นะคะ มองไปด้านโน้นเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ถัดไปก็เป็น แมคโคร ส่วนตรงนี้ก็เป็นถนน เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบหกนะคะ ด้านโน้นมาจากพัทยาค่ะ แล้วก็ไป จันทบุรีประมาณนี้นะคะ วิวด้านนี้ถ้าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าวิวสวยนะคะ แต่ถ้ามองย้อนกลับมาวิวด้านเนี้ย จะเห็นแค่หลังคาห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ นี่ทางที่ดีก็คือมองลงไปข้างล่างดีกว่าเห็นวิวสวยกว่านะคะแล้วก็มองข้ามหลังคาไปค่ะ นู่นจะเห็นวิวเมืองระยอง ประมาณนี้นะคะ มองไกลดีกว่า เราไม่อยากมองใกล้ ไม่อยากเห็นหลังคานะคะ มองดูด้านนี้ค่ะ เป็นทีวีนะคะ ตรงทีวีมองลอดหน้าต่างฝั่งนี้ออกไปสิเป็นอะไร นะคะ โอ้ตรงนี้มองลงไปข้างล่าง ก็จะเป็นทางเข้าห้างห้างโรบินสันน่ะนะคะ ซึ่งเขาอยู่ในอาคารเดียวกันกับ เซ็นทรัลพลาซ่านี่แหละค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เป็นอะไรเนี่ยเหมือนคอนโดมิเนียมนะคะ แต่ไม่ทราบเป็นคอนโดมิเนียมหรือเป็นโรงแรมก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยค่ะ ไอมอส อะไรประมาณอย่างเงี้ยแคนวาส หรือเปล่าอ่านไม่ค่อยออกนะคะ แล้วมองไปก็จะเป็นวิวเมืองระยองนะคะ นู่นค่ะ มองไกลสุดลูกหูลูกตาไปฝั่งโน้นก็จะเป็นทะเล นี่ค่ะ คือวิวจากห้องพักของพวกเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สิบเจ็ด โรงแรม Hilton Garden Inn ระยองนะคะ